ทุกอย่างบนโลกใบนี้แต่เราเกิดมาถึงปัจจุบันเราคิดเอาเองหมดเลย นี่คือ 25% องค์ปัญญา 25% นี่คือจับหลักได้แล้วนะเรียกว่ามีดวงตาเห็นความจริงแล้ว โอ้หลังจากนี้มันจะเริ่มเห็นความคิดตลอดเวลามันจะเห็นของมันเอง จนกว่ามันจะเห็นว่าที่รู้อยู่นี้คิดอยู่นี้ มันระเบิดแตกละเอียดก็ไม่มีอยู่จริงทั้งคู่แหละคือรู้แจ้งว่าเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ เราคือธาตุใสบริสุทธิ์ที่กลืนไปทั้งจักรวาล พอถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะเกิดความรู้ว่า แล้วพวกเรามาทุกข์อะไรกัน มันไม่เห็นมีอะไรต้องทุกข์เลยเบียดเบียนเข็นฆ่าโกรธเกลียดกันทำไม มันไม่มีอะไรมีอยู่จริงสักอย่างเนี่ยมันจะเกิดความรู้แบบเนี้ย แล้วมันจะเห็นใครกำลังทุกข์อยู่เนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ย มันจะสงสารไปหมดเลยว่าโอ้ทำไมมันน่าสงสารในพวกนี้มาหลงอะไรกันเนี่ย บางคนก็วุ่นวายกับการปฏิบัติ เดิน นั่งบำเพ็ญตบะ เห็นแล้วสงสารมากเลยเขาจะรู้ไหม ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะ เขากำลังสร้างความเป็นตัวเป็นตนให้กับเขาเขาจะรู้ได้ไหมเนาะ เขากำลังหลงยึดว่าเขามีรูปร่างอยู่จริงๆ เขาเชื่อว่าร่างกายนั้นเป็นร่างกายเขาจริงๆ เขาจะรู้ไหม ว่าเขากำลังคิดอยู่ เขาไม่มีวันรู้เลยได้แต่สงสาร มันสงสารแบบทำไมมันโง่ได้ขนาดนี้เนาะแต่ก่อนเราก็โง่มาก่อน